มันจะเป็นมะพร้าวของทางใต้อะครับ
ทุกอย่างก็ตีเอง homemade หมดเลยอันนี้
หมดค่ะ
อืมอร่อยคืนนี้คือที่สุดละต้องมากินอ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel NutApiwich นะครับวันนี้เนี่ยนัทพาทุกคนไปกินเค้กมะพร้าวอันหนึ่งที่นัทคิดว่ามันแบบ อร่อยมากอร่อยจนแบบใจเจ็บอะคือรอบที่แล้วอะนะมาเชียงใหม่ใช่ป่ะแล้วแบบไปกินร้านเค้กร้านนี้มาแล้ววันนี้อยากจะไปถ่ายคลิปแล้วก็มาแบบมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังนะครับก่อนที่จะไปไปร้านเค้กอะเดี๋ยวเราไปร้านกาแฟก่อนร้านหนึ่งเป็นแบบ journey เนาะวันนี้เราจะแบบไปร้านกาแฟไปกินเค้กแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะกลับ กลับสนามบินแล้วเดี๋ยวไปขึ้นรถ ทำไม่นี่ดีไหมเค้กมะพร้าวถูกกลางแพงแต่ลงใน Eatguide นะใครมีร้านแบบมะพร้าวถูกกลางแพงมาแนะนำกันได้อีซีซั่นหน้าเดี๋ยวจะทำ ร้านชื่อว่า Brew Ginning จะอยู่ตรงถนนช้างม้อยเก่าตรงข้ามจะเป็นขายพวกแบบเครื่องจักสานต่างๆอะไรเงี้ยเพื่อแบบใครแนวจักสานอะไรเงี้ยเยอะเลยนะเนี่ยดูดิพวกภาชนะของรองจานน่ารักน่าใช้นะมันดูดูไทยมากเลยอะ ต่อเลยต่อเลย อะไรนะ ต่อเลยต่อเลยอ่ะ ให้รีวิวอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้รีวิว คือข้อดีของคาเฟ่เนี้ยมันแบบแดดมันลงฝั่งนู้นเออแดดมันไม่ลงฝั่งนี้ทำให้มันไม่ร้อนแต่ถ้าเกิดว่าหลังเที่ยงไปแล้วอ่ะไม่ได้แล้วอันนี้จะร้อนแล้วก็คือมาก่อนเที่ยงแต่ว่าหลังประมาณช่วงบ่ายๆก็ไม่น่ามีคนกินกินแล้วไหมกินน้อยลงแต่ในห้องเขาก็มีแบบห้องแอร์นะให้ซึมซับกับบรรยากาศถ้าเกิดว่ามาอากาศหนาวๆอ่ะนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ลองเอากล้องเป็นสายตาใช่ไหมครับมองไปทางเนี้ยเป็นวิว แน่นะ เดี๋ยวขอเรียกรถไป ร้านมะพร้าวก่อน ร้านนี้แหละ ในร้านจะมืดหน่อย สวัสดีครับนี่เป็นที่เราจะรีวิวนะพายมะพร้าวแล้วก็เค้กมะพร้าวแต่ว่าคือจำไม่ได้ว่าครั้งที่แล้วอ่ะกินพายหรือเค้กไปขอดูก่อนนี่เป็นอะไรครับพี่อันนี้เป็นเป็นพายโอเคครั้งที่แล้วได้กินพายแต่ว่าไม่ได้กินเค้กพายขายดีกว่าใช่ไหมครับแต่ว่าสูตรข้างในเหมือนกันไหมครับ
เป็นพายมะพร้าวครับ ครับ ใช่ครับพาย อ่าไม่เหมือนกันเลยครับ
ไม่เหมือนกันงั้นเดี๋ยวเอาพายมะพร้าวหนึ่งแล้วก็เอาเค้กมะพร้าวหนึ่ง
ได้ ได้ครับ
ครับ วันนี้คือน้ำตาลขึ้นอย่าไปบอกหมอนะอันนี้เป็นพายมะพร้าวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูดิดูชั้นพายมะพร้าวดิมันแบบ โอ้ เห็นไหมเห็นชัดไหมมันแบบ layer ครีมเนื้อมะพร้าวอะไรเงี้ยละมุนจริงๆนี่ขนาดเคยกินแล้วนะเห็นแล้วยังแบบอยากจะจ้วงอีกอะคือรอบแรกที่มาใช่ป่ะคือแบบไม่ถึงนาทีหมด ที่เราสั่งมามันจะมีกล้วยชีสนะครับนี่เป็นพายมะม่วงโอ้โหดูมะม่วงดิแบบฉ่ำๆเลยอะ โอเคแล้วก็อันนี้เป็นเค้กมะพร้าวนะครับอืมแล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลตกานาช โอเคแต่ว่าเอ่อเนื่องจากวันนี้เรามาใช่ไหมแล้วเราก็ติดต่อกับพี่เจ้าของร้านไว้แล้วจะมาถามเรื่องเค้กเพราะว่าครั้งที่แล้วมานัทประทับใจมากนี่พี่เขาอยู่ตรงนี้แหละสวัสดีครับผมนี่พี่อะไรนะฮะ
ครับสวัสดีครับเปี่ยมสุขครับน้อง
อ๋อ ชื่อร้านก็คือชื่อพี่เลยเพิ่งรู้แล้วเนี่ยแล้วชื่อเล่นชื่ออะไรครับชื่อน้อง
ใช่ ชื่อน้อง
โอเคผมอยากรู้ว่าที่เด็ดของของของพายมะพร้าวของพี่เลยคืออะไรครับ
เราจะใช้มะพร้าวครับมันจะเป็นมะพร้าวของทางใต้อะครับครับ
มะพร้าวทางใต้เหรอครับทำไมถึงต้องเป็นแบบทางใต้ด้วยครับ
ใช่ครับ พี่รู้สึกว่ามันมันอร่อยกว่าทางเหนือนะครับสามพรานอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อสามพันโอเคอย่างพวกมะพร้าวเวลาที่ผมไปกินแนวลงลงภาคใต้เขาเขาก็น่าจะเอามาจากตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ สามพรานลาดดำเนิน ครับ ลาดดำเนินอะไรเงี้ย
อืมแล้วมันจะหวานฉ่ำอย่างเงี้ยป่ะครับ
ใช่ครับเนื้อมันน้ำมันอะไรมันหอมกว่าครับ
อืมแล้วแล้วมันกินได้ตลอดปีไหมครับตรงนั้น
ใช่ครับ
แล้วอย่างอย่างโอเคพอเป็นเนื้อมะพร้าวจากทางใต้แล้วแบบ
ครีมทุกเค้กทุกตัวนะครับทำวันต่อวันถ้าวันนี้ขายไม่หมดตอนเย็นก็ทิ้งเลย
แล้วอย่างอย่างอันเนี้ยมันเก็บเก็บได้นานไหมครับ
สามถึงสี่วันครับสองถึงสามวันต้องอยู่ในตู้เย็นอยู่นอกตู้เย็นได้ก็
สามถึงสี่วัน
สี่สิบห้านาที
สี่สิบห้าทีเองเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมขออนุญาตชิมเลยแล้วกันนะดูดิดูแบบ อันนี้ อืมมันแบบ ครีมมี่ หอม เข้มข้นแล้วมันก็แบบ ไม่ได้หวานแสบคออ่ะ พี่แชร์ได้ไหมมันแบบ มันละมุนมันอะไรขนาดเนี้ย
มันเข้ากันนะครับ
มันเข้ากัน มันแบบ ดีจริง ลองทานกับแมคคาเดเมียใช่ป่ะคือในนี้มันมีส่วนผสมอะไรบ้างครับข้างล่างเป็น crust ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ตัวครีมมะพร้าวแล้วก็ตัววิปครีมก็หมดครับเป็นครีมสด
ใน crust ครีมมะพร้าวแล้วก็เป็นครีมสดแล้วก็แบบเนื้อมะพร้าวคือเนื้อมะพร้าวคือมันอ่อนมากเลยอ่อนแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่อนกรุบแล้วมันไม่ฝาดอ่ะ เหมือนนี่พี่พี่เขาโดนเรา interrogate อยู่อะ แบบ เหมือนพี่เขาทำความผิดอะพี่ไม่ต้องเก่งนะ
เก่งครับเก่งเก่งมาก
พี่อย่าเก่งนะพี่อย่าเก่งนะ มันแบบเป็นหนึ่งในเค้กมะพร้าวที่อร่อยที่สุดในชีวิตอะที่กินมาเลยอืม มันหอมมากเลยอะคือคือเนื้อมะพร้าวพี่อะไม่ได้เอาไปเชื่อมอะไรเลยใช่ไหมมันแบบ
ไม่ครับสดครับครับใช่ครับ
มันหวานในตัวเลย อืม ต้องมากินอะคือปกติมะพร้าวให้มันจะฝาดคอเข้าไปมันจะเอ่อฝาดเปรี้ยวแล้วก็ขมแล้วก็ฝืดแต่อันนี้คือมันลื่นหวานในตัวแล้วก็ตัวเค้กทั้งหมดอะมันแบบมันกลมกล่อมอะเออไม่หวานแสบคอ
เปรี้ยว เปรี้ยวครับ ลองลองดูลองดู
เดี๋ยวลองกินกับแมคคาเดเมียใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมมันเพิ่มความมันนะหอมขึ้นจมูกความกรุบกรุบเอาจริงๆกินหมดชิ้นได้ครั้งที่แล้วมาก็คือกินหมดชิ้น
มีหลายตัวอยู่นะครับ
คือสีเหลืองเนี่ยก็คือตัวตัวครีมเนาะใช่ไหมครับครีมมะพร้าวแล้วข้างบนเป็นวิปครีม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเป็นครีมสดครับ
วิปครีมนี่คือใช้ใช้เป็นอ๋อเป็นครีมสดตีเองเลยใช่ไหมครับใช้นมอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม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 อ่ะอ่ะอืมอร่อยตัวเค้กมะพร้าวนี้ต่างกับตัวพายยังไงบ้างครับ
ต่างกันคือทุกอย่างเลยครับไม่มีครีมตัวไหนเหมือนกันเลยครับ
แม้กระทั่งสีขาวนี่ก็ไม่เหมือนกันเลย
อ๋อสีขาวนี้ใกล้เคียงกันครับ
อ๋อตัวนี้มันจะใช้อะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง
อ่าก็จะมีเนื้อเค้กเป็น sponge นะครับแล้วก็เป็นครีมครีมมะพร้าวตรงกลางนะครับแล้วก็เค้กแล้วก็ครีมมะพร้าวข้างบน
sponge cake ครับ อ๋อโอเคซึ่งครีมมะพร้าวตัวนี้มันจะเป็นสีเหลืองๆเห็นป่ะน่าจะมีส่วนผสมของไข่เข้าไปด้วยป่ะครับไข่เนย
อ่าใช่ครับ
อ่าแต่อันนี้น่าจะเป็นแบบมะพร้าวล้วนๆอ่ะขอชิมครีมก่อน
ครับใช่ ผมชอบแบบเนื้อเนื้อเค้กชอบ
อืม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 อันนี้มันจะมีความแบบหอมกะทิด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามีอีกสี่ตัวสี่ตัวนี้ก็คือเป็นแบบเมนูที่มีขายอยู่แล้วทั่วไปนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองตัวอื่นบ้างมะม่วงนี่ก็คือเป็นพันธุ์น้ำดอกไม้ใช่ไหมครับแต่ว่ามะม่วงก็คือตัวครีมเดียวกับมะพร้าวใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับ คนละแบบครับครับ
แต่สีมันคล้ายกันนะ
ครับลองลองทานดูครับ
อืมอุ้ยตักสวยว่ะภูมิใจในตัวเองได้ครบทุก layer เลยอะ crust มะม่วงครีมมะพร้าวแล้วก็ครีมสดอืมอันนี้ดีนะคือเหมือนตัวมะม่วงอ่ะมันจะมีความความฉ่ำความเปรี้ยวใช่ป่ะแล้วตัวเค้กอ่ะมันก็จะหวานพอมันมีมะม่วงเข้าไปมันจะ add on เรื่องเรื่องกลิ่นอโรมาเข้าไปใน taste อะลองครีมเปล่าๆหน่อยอืมเหมือนพี่จะใส่ครีมชีสเหรอครับ
ครับใช่ครับ
อืมครีมชีสเข้าไปในเนื้อตรงนี้แน่นกว่าเหมือนกับไปเป็นครีมชีสมะม่วงเออแบบนั้นมากกว่าแต่มะม่วงคือหวานมากเลยอะพี่น่าจะมีแบบข้าวเหนียวเข้าไปทำแซมลองมาแบบหนักๆมั่งช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตกันนะครับ
โอ้ยอุ้ยสุมาค่ะ
มีการเปลี่ยนตัว
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พี่กุ้งเป็น
ค่ะพี่กุ้งค่ะ เป็นแฟนเฮียน้องค่ะทำด้วยกันค่ะ
อ๋อคือทำด้วยกัน น่าจะแยกกันดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตัวเค้ก
ค่ะ ตอนนี้ก็คือเขาก็ทำเป็นหลายอย่างแล้วค่ะค่ะ
อ่าโอเคตะกี้ผมกลับมาที่เรื่องตัวเค้กช็อกโกแลตอ่าช็อกโกแลตนี่เป็นแบบจากที่ไหนอะครับ
เค้กช็อกโกแลตค่ะใช้ ใช้ช็อกโกแลตแท้จากฝรั่งเศสค่ะ
ช็อกโกแลตจากฝรั่งเศสนะ
เจ้า พี่กุ้งจะจะใช้ความชอบส่วนตัวเนาะจะไม่ชอบช็อกโกแลตที่มัน dark มากค่ะ
อืม
จะผสม milk chocolate ลงไปด้วยให้ความแบบละมุนนัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม นมนม
นมนมเจ้า
หวานหวานหน่อยหน่อยอืมอันนี้จะแอบแอบหวานหน่อยแล้วก็ตัวนี้เป็นโอ
ค่ะใช่ค่ะ
ริโอชีส pie
banana cheese pie ค่ะ
ก็คือข้างล่างก็จะเป็นชีสเนาะ
ข้างล่างสุดจะเป็นโอริโอค่ะแล้วก็ชีสแล้วก็มีกล้วยหอมสดค่ะ
โอริโอแล้วก็ชีส กล้วยข้างบนก็เป็นเนื้อครีม
แล้วก็วิปครีมนมค่ะตัวนี้นี่ลูกค้าชอบกันนะคะ
ตัวนี้เหรอครับ
ค่ะ ตัวนี้ต้องทำวันต่อวันค่ะคุณนะถ้าเกิดว่าทิ้งไว้เนี่ยอ่าตัวฐานมันจะแฉะแล้วก็ไม่กรอบ
อืม อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
<laughs>
หอม มันอร่อยอ่ะ มันเข้ากันมากเลยอ่ะ คือกล้วยมันหวานใช่ป่ะแล้วมันก็หอม ครีมมันก็มีความหวานแล้วไอ้ตัวตัว crust ของเขาที่เป็นโอริโออ่ะ มันมีความ มันจะมีความขมใช่ไหม แล้วเขาใส่ตัวเนยเข้าไปอ่ะ มันก็จะมีความแบบเค็มขมเข้ามา แล้วพอกินคู่กับครีมข้างบนที่มันมีความหวานนะ มันแบบ ขายมานานยังอะครับ
เปิดร้านมาเข้าปีที่สิบแล้วค่ะ
ก็ทำที่นี่หมดเลยทำที่โรงงาน
ค่ะไม่ยังไม่มีโรงงานทำเล็กๆค่ะคุณนะค่ะ
ในบ้าน ทุกอย่างก็ตีเอง homemade หมดเลย
หมดค่ะมะม่วงเนี่ยถ้าพรุ่งนี้ก็คือช้ำแล้วค่ะ
ครับ
ถ้าทิ้งไว้พรุ่งนี้ก็คือกล้วยก็จะดำ
ทุกอย่างก็ต้องวันต่อวันหมดเลย
ใช่ค่ะ
ปกติแป๊บเดียวก็หมดเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะยิ่งตัวนี้นี่ก็คือหมดไว
นี่ใกล้หมดแล้วครับเนี่ยพี่เก็บให้ผมด้วยนะ
<laughs>
เดี๋ยวเราลองในตัว
อันนี้จะเป็นเลมอนชีสเป็นแบบว่าเปรี้ยวๆหน่อยให้แบบเป็นทางเลือกค่ะ
เปรี้ยวๆ เป็นแบบชีสเค้กเลมอนที่ที่หอมแล้ว creamy เนื้อแน่นดีอะอร่อยแต่ว่ายังไงก็เทใจให้กับเค้กมะพร้าวคือแบบที่สุด the best สำหรับคนที่อยากมากินตามก็คือคนมาตั้งแต่เก้าโมงเนาะ
ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งค่ะ
เก้าโมงครึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเสาร์อาทิตย์สิบเอ็ดโมงครึ่งก็น่าจะใกล้หมดแล้ว
โทรมาจองก่อนได้ค่ะถ้าสมมุติว่ามาจากกรุงเทพหรือถ้ามาแบบหลังบ่ายถ้าเกิดว่าอยากมาทานโทรมาจองได้เดี๋ยวพี่กุ้งเก็บไว้ให้ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ก็มาลองทานกันได้นะ มันเป็นอย่างที่บอกคือเป็นพายมะพร้าวที่นัทแบบชอบที่สุดแหละ แต่ที่กินมานะมันแบบ ฉ่ำหวานหอมกำลังพอดีนะครับ ร้านนี้จริงๆแล้วอยู่ถ้าเกิดตรงนี้มันเรียกว่าอะไรครับแถวนี้
ถนนเจริญราษฎร์ค่ะเส้นน้ำปิงค่ะคุณนัท
ถนนเจริญราษฎร์เส้นน้ำปลิง น้ำปิง น้ำปิงไม่ใช่ปลิง <laughs> ใครที่ชอบเป็นสายมะพร้าวเนี่ยก็อย่าลืมมาลองได้เลยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ